สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโน่ จ้าวันนี้เราจะไปไหนเอ่ย
ไป กิน ทุเรียนที่ห้อง
อ๋อ วันนี้น้องโน่กับคุณแม่กับคุณพ่อจะมาซื้อทุเรียนร้านดังร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะซื้อกี่ลูกแล้ว มันจะเหลือหรือเปล่า เพราะวันนี้เรามาตอนเที่ยงแล้ว ไปดูกันค่ะ นี่เราก็มาแล้ว
อ่ะมันมัน น้อยและสองลูก
นี่นะคะ เราก็มาทางถนนเทพารักษ์นะคะ ไปดูกันว่า ถึงแล้วนะคะ ร้านเจ้อ้อม จ้ะ มาตามเพจ อ่าคนเยอะน่าดูเลย เดี๋ยวเขาไปถามก่อนว่า จับคิวยังไง จ้ะอันนี้ก็จะมีคิวนะจ๊ะให้จับ
เห็นใจเจ้าหน้าที่เขา ลงมาบ่อยๆก็เหนื่อย เข้าแล้วค่ะลูกค้าขอบคุณนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิวนะคะ เราจับคิวแล้วเราก็ อันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ ทุเรียนมีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ดูโอ้ อันนี้เจ้อ้อมเปิดปอกไวมากเลย วันนี้ลงกี่ตันคะเจ้อ้อม
ที่จริงทุเรียนมาตันห้าแต่ว่าสุกจริงๆน่าจะประมาณหนึ่งตันค่ะ
โอ้ขายหมดทุกวันเลยเนาะ
ไม่เหลือค่ะไม่ต้องเหลือหนักรถค่ะ
ทุกวัน เพราะว่าทุเรียนสวยมากเลย <laughs> เห็นในเพจนะ สวยมากเลยตามมาในเพจ อ่า มีแต่ลูก มีแต่ลูกไซส์สวยๆ
แล้วแต่คนท้องอนุโลมให้คนท้องนะพ่อค้า
ครับ
อันนี้รวมอันนี้รวมกันลูกคิวที่ยี่สิบ สามโลเก้า สองโลสามรวมไว้เดี๋ยวรวมสามลูก สี่โลครึ่ง สามโลเก้า
ลูกใหญ่ไหม
สองโลสามอันนี้ใส่ด้วยกัน อันนี้ใส่ถุงเดียวกัน อันนี้แยก
ตัดให้คนท้องก่อน
คนท้องบอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าให้คนท้องก่อนนะคะ
ครับ ให้คนท้องก่อนเลย
ค่ะ
<laughs> สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้พิกัดตลาดนัดเรือบินนะคะ
สามโลเจ็ดห้าร้อยห้าสิบห้า
เก็บบัตรคิวไปนะ
ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องเก็บโอ้เก็บไหม
เก็บสิแม่
อ๋อเก็บไปลุ้นลุ้นลุ้นหาง
ให้ ลุ้นรางวัลนะครับ มีลุ้นรางวัลด้วยนะครับ
มีด้วยเหรอ
มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะรุ่นรางวัล
เก็บไว้เป็นหลักฐานใช่ไหมเก็บไว้เป็นหลักฐานโอ้ย
โอ้ดีมากเลย
เย็นนี้จะรวยนะครับผม
ใครใครได้อ๋อลืมไปวันนี้วันที่สิบหก
ได้
ออกวันที่หนึ่งบนล่างก็ได้
บนล่างได้หมด
อย่าล้วน
อ๋อถ้าถูกถ้าถูกไอ้ไอ้นั่นก็มาลุ้นได้ใช่ไหมคะ
หนึ่งลูก จ้า
อ๋อ ทางร้านเขามีถ้าถูกรางวัลตามของรัฐบาล
ไกลก็ให้พี่ไลน์แมนลูกค้าส่งค่าไลน์แมนเองนะครับ
อ๋อดีมากเลยวันนี้
ชื่อให้ด้วยนะลูกค้า
เขียนชื่อด้วยนะครับเขียนชื่อเบอร์โทร นะครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อรางวัลออก นี้จะได้โทรตาม
ใครลืมเขียนหรือใครดูอยู่ก็ทักมาได้ไม่เป็นไร
อ๋อทักมาแล้วก็เอาใบนี้มายื่น
ค่ะ
จ้ะ
ก็ได้ครับ เพราะว่าแต่ละวันก็จะเปลี่ยน
อันนี้ของแม่น้องโน่สามห้านะคะ
จ้ะ
<laughs> ของแม่น้องโน่สามห้า
ทักมาได้เผื่อลืมเผื่อใครดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ อันนี้ดูนี่นี่
ค่ะ
ของแม่น้องโน่สามห้านะคะ
ทางร้านมีกล้องอยู่เดี๋ยวรีดู
ถ้าถูกมาเดี๋ยวมาเลย
อันนี้ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ปอกยี่สิบเอ็ดค่ะ อันดอกอันที่เป็นดอกจันเป็นแยก
ตอนนี้คิวยังยี่สิบเอ็ดอยู่นะคะ
สองลูกรวมกัน เข้าแล้วค่ะ
คล่องมากนะคะ โอ้
บัตร
เนี่ยมุม
เจ้อ้อมครับผมอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินครับผม เรียนเทวรักษ์ครับ ในบางบ่อ
เขียนราคาข้างถุงไหม
อันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวขอดูภูด้วยนะคะ
เขียนราคาข้างถุงไหมหรือไม่เขียน
อ่า เขียนเขียนค่ะ
เขียนเนาะ จ้าจ้า
โอ้ยภูนี้สวยมากเลย อ่า
นะขอลูกค้ารีวิวหน่อยนะคะ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแขก เดี๋ยวอีกปูนะ
ดูนะคะพิกัดร้าน อยู่ตลาดนัดเรือบินใครสนใจมาได้เลยนะคะ คนเยอะทุกวันแล้วก็ทุเรียนคุณภาพ นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องโน่ไปรอที่ร่มก่อน <laughs> ใกล้จะถึงคิวแม่น้องโน่แล้วนะคะ
คนที่อยู่ตรงเจ๊ของเราจะรู้เรื่อง
สองลูก
เท่าไหร่นะคะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ข้าวก่อนนะข้าวแล้ว
เข้ามายัง
ไม่สั่งให้แล้ว ก่อนนะ
เข้าแล้วค่ะ แก้ผมอยู่เลย
เก็บดีนะที่ได้ไม่มาได้ต่อ
ไม่หรอก
ลูกค้าคิวที่สามสิบสามนะครับ
ต่อไปคิวสามสิบสี่นะคะ ใช่ไหม
สี่เราแป๊บ
เออจ้า
แกะ
พอของแม่น้องโน่สามห้า ขายดีมากเลยค่ะ
เอาบัตรคิวเลยใช่ไหมเขียนชื่อเบอร์ด้วยนะ
ค่ะเขียนเลยค่ะวันนี้เผื่อโชคดีสี่เจ็ด เลขสวย
สามสิบสี่ครับ สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ค่ะ
เลือกเนื้อเลยค่ะลูกค้า
เอาแบบกรอบนุ่ม
อันนี้เขาจะให้ดูเนื้อก่อนนะคะ
สองลูก
สามสิบสามสองสามลูก
สามลูก
อันนี้สามลูกจากของหมายเลขเนี่ยเมื่อกี้
นะคะ
สามสิบสามสามลูกนะคะ
สามลูกของเขา
ลูกนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้สามลูกของเขา
สามสิบสามค่ะ
ใช่ไหม
หมายเลข
ลูกสามสามมีลูกนี้ด้วยเหรอลูก
เขาเขียนไว้
ได้แล้วนี่สามลูกนี่สามสิบสาม
อ๋ออ๋อนั่นได้ได้ได้
นี่สามลูกสองลูกหก สามลูกสอง สามลูกแปด
สิบเอ็ดโลสองสิบโลสองขีดค่ะ พันห้าสามสิบ
สามสิบห้าครับผม
จ้ะพี่สามห้า
อันนี้แบบไหนครับ
เอากรอบนอกนุ่มใน อันนี้ถึงคิวแม่น้องโน่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูเนื้อก่อน จับอันนี้แหละ
ลูกเดียวใช่ไหมครับ
ลูกหนึ่งแล้วก็ลูกหนึ่งเอากินพรุ่งนี้
มีพรุ่งนี้ข้างหน้าเลยครับ
เหรอ
เลือกได้เลยครับ
กินพรุ่งนี้ใช่ไหมลูกหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวนะคะ
ตอนนี้บัตรคิวถึงก็เลย
นี่นะคะมันก็จะเป็นถนนเทพารักษ์นะคะก็ ถ้าเดินทางมาจากทาง สำโรงนะคะก็จะเลี้ยวซ้าย จะเป็นบางปลาซอยสี่สิบแปดจ้ะ ที่จอดรถเยอะค่ะที่จอดรถเยอะเลย เข้ามาได้เลย
สี่
อันนี้สามห้าของพี่
สามสิบสี่ค่ะ
สามสี่ของ
ยังไงป้าสู สามโลครึ่ง กับลูกไหนนะพี่
ลูกที่วางไว้ใกล้ๆกันนะ
มีมีอยู่ในเก๊ะ
อันนี้กินพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้
พี่เอาไปจากนี่จ้ะ
พรุ่งนี้จะเป็นหามนะถ้าอยากให้สุกต้องอีกวันหนึ่งนะ
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อแม่ค้าบอกดีมากเลย
สี่โลสอง
จ้ะ
อันนี้ปอกไปเลยเนาะสี่โลสองกับสามห้า
อ่าอันนั้นปอกเลย
พี่นิวค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
นี่คือลงให้
สามโลครึ่งกับสี่โลสอง
โอ้สวยมากเลยเห็นไหม
เจ็ดโลเจ็ดค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะ
โอ้สวยค่ะไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ค่ากับการรอคอยนะคุณแม่
ใช่ค่ะ โอ้ยสวยมากเลยเม็ดนิดเดียวเอง
เม็ดนิดเดียวครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะคะของแม่น้องโน่จะกินเนื้อกรอบนอกนุ่มใน เราเลือกเนื้อได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะ เลือกให้
อยู่ในกล่อง แค่พี่จะโทรมาโทรมาหา พี่สามสิบสี่ป่ะคะ
สาม
สามสิบสี่ไหม
สามที่สี่จะเป็นเหมือนพี่ผู้ชายเมื่อกี้
นิวอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ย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 สามสี่เมื่อกี้
สามสี่เศษน้ำแล้วนะลูกค้า
ห้าร้อยสี่สิบค่ะ
ใจลอยเหรอ ห้ามใจลอย
ห้าร้อยสี่
โอ้สวยมากเลยจ้าสมกับรอคอย โอเคค่ะเม็ดเหลืองมากเลย นี่ของแม่น้องโน่ เดี๋ยวถูกสองตัวก็จะมาเอาอีกนะคะ เท่าไหร่คะของแม่น้องโน่
เดี๋ยวสักครู่นะ
ค่ะ
ฮัลโหล ร้อนสีเราจะมีหา
เจ้อ้อมเลยไม่ผิดหวังนะคะมาได้ที่นี่
ก็แปดร้อยสี่สิบห้า
นี่อันนี้ของน้องโน่โอ้ ได้เยอะมากเลย
ใช่ไหม
สามสิบเก้า
สามหกไม่มีใช่ไหมมีใครน้อยกว่าสามเก้าไหมลูกค้า
สามหก
อันนี้ปอกสามเก้านะสี่โลหกร้อย
แปดร้อยสี่สิบห้า ลูกค้าตังทอนด้าน
ค่ะ
ข้างหลัง
ขอบคุณค่ะโอ้
ใครน้อยกว่าสามเก้าไหมบอกได้นะ
จ้า
ขอบคุณนะคะพี่
จ้า
เป็นเพื่อนกันนานๆก็ได้นะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเจ๊
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้าเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ โอ้ยไปกินกัน
ไปกินเรื่อยๆ
เสร็จเรียบร้อยกลับเลยแล้ว เดี๋ยวไปรีวิวให้กินที่ห้องนะคะ